กรุบๆ ยกช่อฟ้าใบระกา บุญผะเหวด
ผะเหวดนำรอง แล้วเพิ่นก็ใส่กับอันยกช่อฟ้าพร้อมบุญผะเหวดเพิ่น
วัดอันเจ้าคณะอำเภอน่ะ
วัดศรีภูกระดึง
เออ
เพราะว่าบ่ย้านผี
ไปส่งกันบ่แม่นอันนี้ ไปนำกัน
โอเค ไปเหรอ แล้วลูกเราห่างไกล
ยายแดงให้ไปอ้อยปัว ไปฟังหมอลำ
แบบนี้มันบ่ไป ผัวสิเป็นผู้ไปส่งก็ไปฮับยังวะ เออ ผัวบอกแล้ว
หนูบ่ไป
เลยบอกว่าถ้าอารมณ์ดีก็สิผัวไปส่ง ถ้าอารมณ์บ่ดีก็สิไปแบบมีแผน
คันไปแล้วได้ใบหำหนึ่งพะล้านใช้สิไปอยู่
กับแม่นหมดแล้ว เมื่อไปมันกำลังมอง
กลางเดิกกลางดื่นพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สัวสตรี And say hi to all my friends from around the world ข่อยหาวใส่ฝน ชุดก็เป็นสีงามๆ แบบมีดกงมีดแก่นมีดอะไรทำไมฮะ เฮ้ย เนาะ ว่าแต่มีหมอลำยามใดเนาะ ฝนตกยามนั้นเนาะ เงืดเงืด ซัวสิได้กินดาราดัง นี่ คางหมึกค่ะ ตำ เราคางหมึก แล้วก็ข้าวปุ้น กินกับ
เบิ่งหยัง
ฝนตก คำผุนได้มั้ยเนี่ย คำผุนที่ตลาด หรือว่าจี มีหมอลำปีใด ฝนตกยามนั้น เพิ่นบุญอีหยังเพิ่นเนี่ย นั่นแหละ
บุญอันยกช่อฟ้าใบระกา
ยกช่อฟ้าใบระกา บุญผะเหวด
ผะเหวดนำรอง แล้วเพิ่นก็ใส่กับอันยกช่อฟ้าพร้อมบุญผะเหวดเพิ่น
วัดอันเจ้าคณะอำเภอน่ะ
วัดศรีภูกระดึง
เออ
เพราะว่าบ่ย้านผี
ไปส่งกันบ่แม่นอันนี้ ไปนำกัน
โอเค ไปเหรอ แล้วลูกเราห่างไกลเลยอะ แล้วก็แม่
คุณแม่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
แม่อยู่นี่
คางหมึก ครับ
เขาคิดจง แต่เราให้อยู่หรอก กองหนึ่งเต็มแล้วดิกองหนึ่งทั้งสิเต็มอีก
กรอบดีอยู่นะกรุบกรับ
หายไปแล้วบ่ออก
ตอนแรกนะแอบเป็นกังวลว่า มันจะเหนียวมันจะเคี้ยวไม่ได้ มันนี่ก็เลยเบิ่งแบบดูแลนางอย่างใกล้ชิดอ่ะ ยันหย่ำนางบ่แหลก
บ่ปาด บ่ดีอยู่ลังเทียน่ะ
กรุบกรุบ น้อง เช้าขอบคุณ
เริ่มไปมาแล้วต่อ มันยังไปหาป่าอยู่ที่ไหน
ผักกันจอง ผักบุ้งสดๆ ผักร้านนี่ส่งยายแดงไปจอบเบื้องสร้างกับยายนวล พี่น้องเอ้ย ทางมากองดักใส่พึ่งวึ่ง
โอ้มันงามบ่ เก็บไปฝากคุณปู่
เขากำลังแจ้งอยู่วันไปทำร้ายอัน ยังขามหนทางไปบ้านฉันบาง
หอดวัดพาไว้เนาะ
มันพากันไปอยู่สองเถ่า ส่วนนี้เถ่าสองแม่ เพิ่นว่าเพิ่นอีแลนทันตีขึ้นมาพึ่งวึง
เอว32เอว30
ช้างกำลังอาละวาดของค้นหา
ใส่ได้ เอวมาเอวเคลียร์
เต้นรับได้ใส่
เอว28
เพิ่นมาอยู่อ่ำรออมแอมเขา
สี่
ว่ามันเดือนหรือบ่
28มีเบิด เอวมาหยับคอเอานะ
แล้วสาว 22 สาว 20
โอ้ยเห็นแล้วแต่
กินสิ่งตรงนี้มันสิได้ ไป
ชาวบ้านก็ไม่ได้หลับได้นอน มันก็ห่วงของเพื่อน
ส่งคนเขาให้
คนนั่งเฉยๆไม่ไหว
สมควรตัว นั่นบ่นั่น
มาเซิงม่วนคักหลายจนคุณยายต้องมาตาม ยายเฒ่าเอิ้นยายยายยังมา หนูเบิ่งยามใดหนูก็
พี่น้องก็ต้องแปลกใจเรื่องมันเนี่ย เสียงโซเซจักหน่อยเพราะว่าหลังกล่อง มีหนึ่งคน อกหัก หนึ่งคนอกหัก ก็เลยซุ่มกัน
มันรอเวลานี้มานานแล้ว โอ้ฉันราคามันเปิดเบิ่งบักดังเดียวสิคิว
เหี้ยกับเขาตัวใจตัวยุว่าตัวอกหักอ่ะ
อดีตนเนาะ
ไอ้จน
นั่งให้งึก
จะกระซังมันหนูเอ้ย ยังประสบการณ์
นั่งให้งึกงึกบ่เลิกบ่แล้ว บอกว่าให้เสาให้เสา เสาให้
ลูกสามบ่แห้งแล้วล่ะ
แม่น ต้องเอาไปที่ เสาให้ละ
ยังไหนมันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของมึงแล้วล่ะ
เสาเสาสา
เศร้าหยังเดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
เศร้าหยังเดี๋ยวนี้
เสาไห้เสาไห้
โอ้
หมายถึงกู
แล้วว่ามันเศร้าเหล่า
หมายถึงกู
ตกใจเบิด ว่ามันบอกให้กันเศร้าเหล่าแม่ตกใจ
เซาเซาเว้า <laughs> ผัวมันสิมาง้อติ <laughs> ผัวมันบ่แม่น FC ข่อย ผัวมันบ่เบิ่งคลิปข่อยดอกยาย
อันเนี้ย
แต่ว่าลูกมันบ่แน่
เสียกิน
ไป
ญาติเอาน้ำมานั่นแม่ เอาน้ำมา
หญิงมันจับอีหลีเด้ ให้จิตใจ หางหมึกได้ปะเนี่ย งามนู่นน่ะ จับ
มานอนเฝ้าป่านั่น สไปสปอยเลย มาก็ได้ เข้ามาเนาะ
ยายแดงให้ไปอ่อยผัว มาฟังหมอลำ
แบบนี้มัน
ผัวบ่ไปหรอก ผัวสิเป็นผู้ไปส่งก็ไปฮับยังวะ เออ ผัวบอกแล้ว
หนูบ่ไป
เลยบอกว่าถ้าอารมณ์ดีก็สิผัวไปส่ง ถ้าอารมณ์บ่ดีก็สิไปแบบมีแผน
คันไปแล้วได้ใบหำหนึ่ง พะล้านใช้สิไปอยู่
กับแม่นหมดแล้ว มือไปกำลังมั่วๆกันกำปั๊บหมดละ
บ่เห็นติ เบิ้ล ปทุมราช สัมภาษณ์ เขาถามว่าถืกใบหำบ่ มันว่าคันใบแล้วบ่กำบ่บี้น่ะบ่เป็นหยัง <laughs> ใบแล้วเป็นตาอ่อนซ้อน ใบแล้วใบก็มาใหญ่แท้จังซี้นะ ข้อยก็เลยเป็น FC เบิ้ล <laughs> ว่าจะไปใบหำเขา แต่ว่าเราจะได้บุญอยู่แล้วเนาะ
ได้แล้วเนาะ
มันคนจิตใจเอื้อเฟื้อเฟื่อแผ่เนาะ
เอา ภาษาหำ เพิ่นยังบอกว่าได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ย้อนทานก้นเด้อ
<laughs> อีหลี
เออ เอ้ย อีหลีเด้
แบบใด
ฮะ
แบบใด
เอาอันที่เพิ่นเว้ากันเด้เนาะ บ่บรรลุธรรมย้อนทานหีเด้เนาะ ได้ดีย้อนทานก้นก็ยังว่าเนาะ พระเวสสันดรบรรลุธรรมก็ย้อนลาวทานนางมัทรีได้แล้วจังได้เป็นอันนี้
จ้ะ
เออ ย้อนลาวทานนางมัทรีได้แหละ เทวดาจังลงมาแล้วจังได้บรรลุได้เป็นอันนี้
ข้อยบ่กล้าทานดอกก้นน่ะ มันเป็นริดสีดวงแหม ข่อยย้าน
เพิ่นก็ยังบอกว่าอยากได้บุญให้ทานหี อยากได้ดีให้ทานก้น เพิ่นว่า อีหลีเนี่ย ว่าเพิ่นก็เลยว่าเป็นหยังคือว่าซั่น เอา กะเวสสันดรไปทานนางมัทรีอันนี้
อยากได้บุญกะทานบ่ได้ดอก 3 ปีแล้วบ่มีผัว ตันเบิดแล้ว
เอา มันคือว่าสิเอาชุดกู กูอุตส่าห์กอดให้มึงแต่เมื่อคืน แสดงว่าหมอจนจำบ่ได้ ได้เดียวเสียวหลุด
เอ้า เอ้า
โอ้ เมื่อคืนหนูภาพตัดเนี่ย
ไปทักทายเอฟซีในไลฟ์สดจักหน่อยก็ได้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันใหม่
ตอนไปส่งเดี๋ยวลุงจำได้
จากนี้ไป 2-3 มื้อนี่จะได้กินข้าวยามมื้อแลงตลอดค่ะ เพราะว่าติดอบ ติดอบ อบแล้วมันออกไปหาเจี๊ยะไม่ได้ มันก็ทำคลิปไม่ได้ มันกินข้าวกล่อง ก็เลยต้องมาชวนทุกคนกินข้าวแลงทุกวันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ